นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า วันหนึ่ง ณ ชายป่าริมแม่น้ำอันอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้มาทำกิจวัตรท่ามกลางแสงแดดอุ่นๆในยามเช้าเหมือนเช่นเคย นอกจากหาอาหารแล้ว บ้างก็จับกลุ่มคุยกัน บ้างก็นอนเล่นกันอย่างสบายอารมณ์ และหนึ่งในนั้นก็มีเจ้ากระต่าย ขี้โม้ชอบโอ้อวด คุยว่าตัวเองเนี่ยวิ่งเก่ง และวิ่งเร็วที่สุด ราวกับพายุไต้ฝุ่น ไม่มีผู้ใดเทียบได้ และยังท้าทายสัตว์ทั้งหลายให้มาวิ่งแข่งกับมันด้วย แต่ว่าไม่มีใครกล้าวิ่งแข่งกับมัน เลยทำให้เจ้ากระต่ายเกิดความลำพอง เย่อหยิ่งทะนงตนเอง ว่าตนนี้เก่งกว่าคนอื่น และชอบพูดจาดูถูกสัตว์ทั้งหลาย
ในป่าแห่งนี้คงไม่มีใครเก่งเกินข้าหรอก
อืด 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 ช้าก่อนท่านกระต่าย ที่บอกว่าท่านวิ่งเร็วไม่มีใครเทียมนั้น ไม่มีใครเถียงท่านหรอก แต่ทว่าท่านไม่สมควรที่จะมาเยาะเย้ยหรือถากถางผู้อื่นเช่นนี้
เจ้าเต่า เจ้ากล้าดียังไงถึงบังอาจมาสั่งสอนข้า ข้าพูดเรื่องจริงต่างหากล่ะ และเจ้าอ่ะกล้าที่จะมาวิ่งแข่งกับข้าหรือไม่ ข้าจะต่อให้เจ้าก็ได้นะ เจ้าเต่า เดินต้วมเตี้ยมอย่างเจ้าน่ะไม่ใช่คู่แข่งของข้าหรอก ฮ่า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 
เมื่อเต่าโดนท้าทายและเยาะเย้ย จึงตอบตกลงกับเจ้ากระต่ายที่จะวิ่งแข่งขันกัน โดยทั้งสองมีข้อตกลงกันว่า ถ้ากระต่ายแพ้เต่า กระต่ายจะยอมเชื่อฟังเต่า และเลิกดูถูกสัตว์ทั้งหลาย แต่ถ้าเต่าเป็นฝ่ายแพ้กระต่าย เต่าจะคอยรับใช้กระต่ายไปจนชั่วชีวิต และแล้วเช้าวันแข่งขันก็มาถึง
อืด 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 เราจะต้องเดินไปถึงเส้นชัยให้ได้
เฮ้อเฮ้อไปก่อนแล้วนะเจ้าเต่าขาสั้น
เต่าคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไปเรื่อยๆ คิดว่าอย่างไรก็ต้องเดินและมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้ ส่วนเจ้ากระต่ายวิ่งมาใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว มองดูเต่ายังคลานอยู่เลย ก็เลยบอกกับตัวเองว่า อย่างไรเจ้าเต่าก็ไม่ทัน นอนเล่นพักผ่อนให้สบายใจดีกว่า ลมเย็นๆพัดเอื่อยๆ เจ้ากระต่ายจึงเผลอหลับไปแถมนอนกรนอีกต่างหาก สักพัก เจ้ากระต่ายเหลือบไปเห็นเจ้าเต่าคลานใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว จึงรีบวิ่งไป แต่ก็ไม่ทันเต่า เต่าคลานถึงเส้นชัยก่อน บรรดาสัตว์ทั้งหลาย ที่มาเป็นสักขีพยาน ต่างแสดงความยินดีกับเจ้าเต่า ที่เป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการใช้ความพยายามก็จะทำให้เกิดประสบความสำเร็จ